วัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ระเวียงลาวนะคะ กลับมาเชียงใหม่ก็ไม่ได้พักเลยค่ะ มาเที่ยวที่นี่ต่อเลยค่ะ มาเลย เราไปนั่งอ่า กินอาหารแบบ กินอะไรชิวๆดูบรรยากาศนะคะ ดูสิบรรยากาศสวยมาก ร้านกันเลยค่ะ
เอาว่ะ
ไม่ไม่
อุ้ย
โอ้
มามาไปโชว์
เอาหนังนี่บนหนังนี่ลูกเอาหนังนี่ทำไม ทำไมอ่ะ โอ้โอ้ เอาดิไปมัมมัมมัมนะ เป็นเรียนสูงมัน โอ้วิววันนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนดูสิ นี่ก็เป็นระเบียงลาวนะคะ นี่มากับพี่สาวแล้วก็หลาน แล้วก็พี่ร้อยพี่รอดแล้วก็น้องแป้งหอมค่ะ น้องแป้งหอมสั่งอะไร <laughs> สั่งเป็นด้วยเอาไหนหรอ แป้งหอมเอาไหน ฮัลโหลไปดู จะมาสั่งอาหารกันนอนเจไรนี่ คนเยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่บรรยากาศดีมากเลย อืม
ไลฟ์ภาษามาภาษาลูก ไอครีมเหรอโอเค
มันเยอะมาก วิวสวยวิวสวย มาดูวิวอ่ามากินหมูกระทะชิวๆแล้วก็ดูวิวค่ะ ตอนนี้กำลังรออาหารอยู่นะคะ เมื่อวานก็หมูกระทะวันนี้ก็หมูกระทะอีกแล้วค่ะ บรรยากาศเย็นสบายมากเลยค่ะที่ระเวงลาวนะคะ มาทางไหนนะก่อนมาทางผาแตก แล้วก็เข้าห้วย
ห้วยน้ำลิน
ห้วยน้ำรินอ่า แล้วขึ้นลอยมาแล้วก็วิวเจอวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ โอ้มีระเวงกิน อ่าของกินอะไรหมูกระทะอะไรชิวๆแบบนี้ หลายที่เลยนะคะ ว้าว ถ้าขี้เหล็กก็เห็นอ่าในแม่สายก็เห็น นี่อาหารเราก็เริ่มมาแล้วน้ำจิ้มมาก่อนนะคะกับจานค่ะ แล้วก็จะมีอ่าน้ำแข็งกับอ่าน้ำมาก่อนค่ะ ทยอยมาแล้วนะคะ อาหารเรามาแล้วค่ะ อืมหมูกระทะชุดเล็กหนึ่งชุดเนี่ยชุดเล็กก็จะประมาณนี้นะคะ อืม
ไปเลย
ข้าวผัดกุ้งมาแล้วค่ะข้าวผัดกุ้งสด
กุ้ง
อาหารก็มาครบแล้วนะคะ น้ำซุปก็ร้อนแล้วนะคะเดือดแล้วเราก็เอาถ้วยนี้ใส่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเย็นเย็น แล้วก็รูวิวอ่ารูวิวที่ที่เหล็กแม่สายนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ผักขาว อืมมาม่าเขียวเลยนะคะ มีเขียวเขาเรียกว่าไง มีหยก ยาว
นี่พี่รอดเราก็สั่งเบียร์มาดื่มนะคะ เพราะว่าบนนี้ ลมพัดเย็นสบายอากาศมันหนาวก็เลยต้องดื่มเบียร์แก้หนาว
เอาแต่หอมไหมกินข้าวข้าวหอม
ไม่หอมเลย
มันใส่ก่อนเลยค่ะ
โอ้เก่ง
เล่นๆใส่ อ่ะกับพุงกับพุง
ครับปรุงนะ
หมูสไลด์สามชั้น
โอ
หมูสามชั้นไปก่อนหม้อหนึ่ง
้ แค่ดีๆเนี่ยดอกแก้วมันตก
เอามาแป้งหอมเร็ว
มันขาด
อ่า มันก่อนนะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์ เพราะว่าเป็นหม้อใหม่เดี๋ยวมัน แล้วก็ย่างไว้แล้วนะคะ อืมอร่อยมาก
นางเอกโฆษณาได้หน่อยสิ
อืม หมูกระทะอร่อยมากเลยค่ะ ที่ระเบียงดาวนะคะ นี่นี่ ปลาแล้วให้ดู ไป เข้าปากเลยค่ะ อืมไม่ใช่ปะ ทำเนื้อ เนื้อยังเนาะ เนี่ย เป่าอันเนอะ
เสร็จแล้วก็ต้องเอาลง
กัดกันเนอะ
เราหัวใจเรานะ กินน้ำกันเลย
นี่ค่ะเสียนะนี่เนาะเห็นไหม ทำให้เตรียมแต่ก็น่าจะก็ ไม่เห็นเนอะนายนายนาย ก็มันไม่เห็นแล้วเนี่ย ไม่ชิมดูก่อนว่ามันสุกไหม
น้ำมีนี่นะน้ำ
สุกแล้ว โอเค อืมอร่อยอร่อย กินข้าวผัดกุ้งค่ะ เดี๋ยวจะชิมข้าวผัดกุ้งอ่านะคะว่าจะอร่อยไหม
เอาข้าวใส่อีกนะลงเนาะ
นี่ค่ะข้าวผัดกุ้ง อืมอร่อย อร่อย ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะจะกลับกันแล้วค่ะ นี่ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หอมแก้วเลยนะคะบ๊ายบาย